シャンブルスシャンブルシャンブルシャンブルカウンターショック。
โอ้จะตัวน้ำคาญเลยอะ
ま、じゃぽま、じゃぽ譲ってな。
เอาลูม
シャン
ลูมแม่งหมดตูดก่อนมาดิ
シャンブル
โอเคได้อยู่ตัวน้ำคาญโอ้โหไม่น่าวางไว้นี่เลยโอเคโอ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยตบตัวน้ำคานได้นะโอ้โหเอาวะเอาแล้วไงออกมานี่มามาดิโอ้ยเดี๋ยวได้อยู่เอาโอ้โหอย่างชอบเลยโอ้โหถ้าคือถ้าเมื่อกี้แอนติโดนตายนานแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเบโปะ เอาดิดิ ว้า โอ้ my god ติดจับกูดิไอหมีโง่ เอาดิ โอ้โห โห อันเนอร์มันเป็นนกอันนั้นเดี๋ยวจำไว้ โหเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห อาเธอร์น่ารำคาญนะ หืมไม่ทัน โอ้โหมันอันนี้ได้ไงเนี่ยถามจริง โอ้โหเกือบตาย เอเค จุ๊บกลู อ้าว แต่โกรธอีกเงี้ย เรียบร้อย โอ้โห เอาอาตีมันมาอะไรจังวะ โอ้ โอ้โห เอา เมื่อกี้ก็หลบแบบ เมื่อกี้คืออะไรงงวะ คือกดหลบแล้ว ล้างแค้นได้อยู่
僕がスーパースター
เอาเอาผมกี้หลบได้เฉย อ่าเสร็จกูแค่นั้นแหละ
俺が全てを切ってやる。
อ่า
ラウンドテーブル
เรียบร้อยมากูใช้สูตรเดิม อุ้ย อุ้ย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  โดนเฉย
僕がスーパースターだ。
แน่แน่ ไอ้หนุ่ม อ่า เอาว่ะ แม่งสตาร์ทเครื่องติดว่ะ แม่งสตาร์ทเครื่องติด ฮาวิดิกู ปับปับ โอ้โหแม่ง โดนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห กูอย่างชอบเลย อันติดไหมเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยเอาก่อน โอ้โห โอ้ my god มาตั้งใจเล่นแบบอิสราเอล เอา เอา อะไรวะเมื่อกี้นี้ เออเอาว่ะไม่เอาจัด หลบแบบดิจิตอลก็มา โอ้ ไอตัวนี้ต้องรีบจัดการเลยแม่งน่ารำคาญ แม่งเคาน์เตอร์โคตร โคตรกวนตีนเออ มันจะอะไรมาวะ ไม่สนแล้วครับ กูใช้ตีหมดหมดเปลือก ตัวมึงน่ารำคาญแค่นั้นแหละ โอ้โห ชิบหาย โอ้โห กูอย่างชอบ partner จริงๆว่ะ อ่าไม่โดนนะ โอ้โห แม่ง เด็กเปรต
甘いどうも。やってくれるじゃねえか。
โอ้โห โอ้โหแม่ง อันนี้อะไรเนี่ย
オーバーヒート。ブライト。オフホワイト。ブレイクホワイト。
มาดิ โอ้โห อันตีดิ เออ อันตีก็ตายแค่นั้น ไอ้หนุ่ม เจอเกียร์สี่ โอ้โห โอเค เรียบร้อย หรือเปล่า โอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย มาดิ กูโดนเกียร์สี่เล่นเหรอเนี่ย มันเอานั้นมา โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ง อะไรครับเนี่ย โอ้โห กูถามถามจริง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  หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โหมันยังอันนี้อีกเหรอวะ โอ้โห โอ้ โอ้โหไม่โดนอีก โอ้ โอ้โหเกื อบ มันก็ยังเล่นได้อยู่ตอนเนี้ย
僕がスーパースターだ。ブルーガードケミチペリープレシャスメタルアーツザケミチペリデビルイケン
โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหอย่างชอบเลย
タマイト
โอ้โหอันติไม่ทัน
タマイト
โอ้โห เรียบร้อยไม่น่าไม่น่าบินเลย คือโดฟามันก็มาโดน nerf ตรงบินนี่แหละแม่งบินช้าใช่ไหม
タマイト
โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย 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 โหเกือบ แต่ก็แพ้อยู่ดีวะเนี่ย อืม
クソガキどもが。タマイト
โอ้โหเรียบร้อย มันจะชนะยังไงวะเนี่ย โอ้ เจ็ด